Conversations with God and Uncommon Dialogue Book 3 สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่ม 3 EP 37 บทที่ 8 หน้า 194 ถึง 198 การตื่นรู้เริ่มจากการยอมรับโดยไม่ตัดสิน เดี๋ยวนะครับ ฟังดูเหมือนท่านตัดสินเชิงคุณค่าเลยครับ ผมนึกว่าท่านซึ่งเป็นพระเจ้าจะไม่ตัดสินเชิงคุณค่าซะอีก เป็นการตัดสินเชิงคุณค่าหรือเปล่า ถ้าบอกว่า ภูเขาเอเวอเรสต์สูงกว่าภูเขาแมคคินลีย์ เป็นการตัดสินเชิงคุณค่าหรือเปล่า ถ้าบอกว่า ป้าซาร่าอายุมากกว่าหลานชายที่ชื่อทอมมี่ ถือว่าตัดสินเชิงคุณค่าหรือให้ข้อสังเกต ฉันไม่ได้บอกว่าการมีระดับจิตขั้นสูงเป็นเรื่องดีกว่า ไม่ใช่เลย ไม่ได้ดีกว่าตรงไหน แบบเดียวกับที่ชั้นประถม 4 ไม่ได้ดีกว่าชั้นประถม 1 นั่นแหละ แค่ให้ข้อสังเกตว่าชั้นประถม 4 มีรูปร่างหน้าตายังไงต่างหาก <laughs> ซึ่งพวกเราบนโลกก็ยังไม่ถึงชั้นประถม 4 แต่ยังอยู่แค่ป.1 ใช่ไหมครับ <laughs> เด็กเนาะเด็ก เธอยังไม่เข้าโรงเรียนอนุบาลเลย ตอนเนี้ยอยู่โรงเรียนเตรียมอนุบาลอยู่ จะให้ผมเข้าใจคำพูดของท่านว่ายังไงอะครับ ถ้าไม่ใช่การโจมตี ทำไมผมรู้สึกเหมือนท่านกำลังดูแคลนเผ่าพันธุ์มนุษย์ยังไงก็ไม่รู้อะครับ เพราะเธอเอาอัตตาตัวเองไปผูกติดกับสิ่งที่เธอไม่ได้เป็น และกับการปฏิเสธในสิ่งที่เป็นอยู่ คนส่วนใหญ่จะรู้สึกโดนกล่าวหาเวลาที่มีการให้ข้อสังเกต ถ้าพวกเขาไม่อยากยอมรับสิ่งที่ถูกสังเกต เธอจะวางได้ยังไง ถ้าไม่ถือเอาไว้ซะก่อน ไม่มีทางที่เธอจะขจัดสิ่งที่ไม่ยอมรับว่าเป็นของตัวออกไปได้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่คุณไม่ยอมรับ ตรงเพง การตื่นรู้เริ่มจากการยอมรับโดยไม่ตัดสินสิ่งที่เป็นเช่นนั้น ภาวะนี้คือการเคลื่อนสู่ความเป็นเช่นนั้นเอง เธอจะพบอิสรภาพในความเป็นเช่นนั้นเอง เธอต่อต้านสิ่งใด มันจะยิ่งไม่หายไปไหน แต่ถ้ามองมันอย่างที่เป็น สิ่งนั้นจะหายไป นั่นคือ มันจะหยุดปรุงแต่งและสลายรูปมายา เธอจะได้เห็นมันอย่างที่มันเป็นจริงๆ และสิ่งที่เป็นเช่นนั้นจะเปลี่ยนแปลงได้เสมอ มีแต่สิ่งที่ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ที่เปลี่ยนไม่ได้ ฉะนั้นหากคิดเปลี่ยนสิ่งที่เป็นเช่นนั้น จงเคลื่อนเข้าหามัน ไม่ต้องต่อต้าน ไม่ต้องปฏิเสธ เธอปฏิเสธสิ่งใด เท่ากับเธอประกาศถึงสิ่งนั้น และถ้าเธอประกาศอะไร เธอก็จะสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา เธอปฏิเสธเรื่องใด คือการสร้างมันขึ้นมาใหม่ เพราะการไม่ยอมรับ จะทำให้มันคงอยู่อย่างนั้น การยอมรับเรื่องใด คือการเข้าไปมีอำนาจควบคุมมัน เธอไม่อาจควบคุมเรื่องที่เธอปฏิเสธไม่ยอมรับ เพราะเธอบอกว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น แล้วสิ่งที่เธอปฏิเสธ ก็จะเข้ามาครอบงำชีวิตเธอ เผ่าพันธุ์เธอส่วนใหญ่ไม่อยากยอมรับว่าการพัฒนาของเธอตอนนี้ยังเข้าโรงเรียนอนุบาลไม่ได้เลย ไม่ต้องการยอมรับว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ยังอยู่ระดับโรงเรียนเตรียมอนุบาลแค่นั้น และการไม่ยอมรับนี่แหละ ที่ทำให้เธอไปไม่พ้นจากตรงนี้ เธอเอาอัตตาไปยึดไว้กับการเป็นในสิ่งที่เธอไม่ได้เป็น วงเล็บวิวัฒนาการขั้นสูง มากจนไม่ได้เป็นในสิ่งที่ตัวเองกำลังเป็น วงเล็บกำลังวิวัฒน์ ผลคือ เธอเตะตัดขาตัวเองไปตลอดทาง สู้กับตัวเองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน สุดท้ายก็เลยวิวัฒน์ไปข้างหน้าได้ช้ามากๆ ทางด่วนสายวิวัฒนาการ เริ่มจากการยินยอมและยอมรับสิ่งที่เป็นเช่นนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วผมก็จะรู้ว่า ตัวเองยอมรับความเป็นจริงได้แล้ว ต่อเมื่อผมไม่รู้สึกโดนโจมตีเวลาที่มีใครอธิบายเรื่องนี้ ใช่ รู้สึกว่าโดนโจมตีไหม ถ้าฉันบอกเธอว่า เธอมีนัยตาสีฟ้า ฉะนั้น ฉันขอบอกเธอว่า สังคมหรือสิ่งมีชีวิตใดที่อยู่ในขั้นสูง ความสุขเพลิดเพลินของพวกเขาจะถูกยกระดับให้สูงตามไปด้วย สิ่งที่เธอเรียกว่าความเพลิดเพลิน จะแสดงถึงระดับวิวัฒนาการของเธอ ช่วยผมทำความเข้าใจคำว่ายกระดับให้สูงขึ้นหน่อยได้ไหมครับ ท่านหมายความว่ายังไงครับ ตัวตนของเธอคือเอกภพย่อส่วน เธอและกายหยาบทั้งหมดที่เป็นเธอ ประกอบขึ้นจากพลังงานดิบ ซึ่งกระจุกตัวอยู่รอบศูนย์พลังงาน หรือจักระทั้งเจ็ด ลองศึกษาเรื่องจักระต่างๆ รวมถึงความหมายของมัน มีหนังสือ เป็นต้นที่อธิบายเรื่องนี้ไว้ เป็นผลึกปัญญาที่ฉันมอบให้เผ่าพันธุ์มนุษย์มาก่อนแล้ว สิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินหรือกระตุ้นแก่จักระด้านล่าง จะเป็นคนละอย่างกับสิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินแก่จักระด้านบน ยิ่งยกระดับพลังชีวิตให้สูงขึ้นผ่านกายหยาบของเธอ สภาวะจิตของเธอก็จะถูกยกระดับขึ้นด้วย นั่นไง ว่าแล้ว ฟังดูเหมือนจะสนับสนุนให้ผู้คนไม่ยุ่งเกี่ยวกับเซ็กส์ คล้ายจะต่อต้านการแสดงออกของอารมณ์เร่าร้อนทางเพศ เพราะคนที่มีสภาวะจิตขั้นสูง จะไม่ใช้ชีวิตจากระดับของจักระมูลฐาน จักระแรกซึ่งอยู่ล่างสุด ระหว่างปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์คนอื่นนะครับ จริง แต่ท่านเป็นคนบอกมาตลอดไม่ใช่หรอครับว่า เรื่องทางเพศของมนุษย์ มีไว้ให้เฉลิมฉลองเชิดชู ไม่ใช่ไปกดข่มอะครับ ถูก ท่านต้องช่วยให้ผมเข้าใจตรงนี้แล้วล่ะครับ เพราะดูเหมือนมันจะขัดแย้งกันเองอยู่นะครับ ลูกเอ้ย โลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่ดูขัดแย้งกันเอง ไม่จำเป็นว่า ความจริงต้องไม่มีความขัดแย้งในตัว บางครั้งสัจธรรมล้ำลึก ก็แฝงอยู่ในสิ่งที่ขัดแย้งกันเอง ภาวะนี้เรียกว่า เอกภาพแห่งความขัดแย้ง ถ้าอย่างนั้น ก็หาวิธีให้ผมเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะผมได้ยินมาตลอดชีวิตเรื่องที่ว่า มันเป็นที่ปรารถนาแค่ไหน มันเป็นเรื่องสูงส่งเพียงใดที่ได้ยกระดับพลังกุณฑาลินีขึ้นจากจักระมูลฐานรูทจักระ ขยายความนะคะ รูทจักระ จักระมูลฐาน คือจักระที่อยู่ล่างสุด บางคนเรียกว่าจักระแรกหรือจักระที่หนึ่ง อยู่บริเวณปลายกระดูกก้นกบและอวัยวะเพศ กลับมาที่เนื้อหานะคะ ถ้าอย่างนั้นก็หาวิธีให้ผมเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะผมได้ยินมาตลอดชีวิตเรื่องว่า มันเป็นที่ปรารถนาแค่ไหน มันเป็นเรื่องสูงส่งเพียงใดที่ได้ยกระดับพลังกุณฑาลินีขึ้นจากจักระมูลฐานรูทจักระ เรื่องนี้ยังเป็นเหตุผลหลักให้ผู้ปฏิบัติทางจิตวิญญาณไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ ผมรู้ล่ะครับว่า ตอนนี้มันออกนอกเรื่องความตาย ขอโทษจริงๆนะครับ ที่ลากมาเรื่องที่ไม่เกี่ยวกันนะครับ จะขอโทษทำไม การพูดคุยพาไปเรื่องไหน ก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ซึ่งหัวข้อที่เราคุยกันในบทสนทนานี้ ก็เป็นเรื่องของความหมายแห่งการเป็นมนุษย์ที่แท้ เรื่องว่าชีวิตเป็นยังไงในจักรวาลนี้ นี่แหละหัวข้อเดียวที่เราคุยกันอยู่ และเรื่องนี้ก็ไม่ได้หลุดประเด็นเลย การอยากรู้เกี่ยวกับความตาย ก็ไม่ต่างจากการอยากรู้เกี่ยวกับชีวิต ประเด็นนี้เคยบอกไปแล้ว ถ้าการแลกเปลี่ยนกันตรงนี้ จะทำให้เราขยายความสนใจไปครอบคลุมกิจกรรมที่ให้กำเนิดชีวิต ซึ่งเวลาเดียวกันก็เป็นกิจกรรมที่เชิดชูชีวิตได้อย่างสุดยอด ก็ให้มันเป็นไปตามนั้นเถิด
ฝากกดถูกใจ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง เอ๊กมีสุขทุกนาทีด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปค่ะ สนใจคุยกันรู้จักกันเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปที่ Facebook Fanpage มีอินมี กับพี่เอ๊กมีสุขทุกนาที วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ